มีบทกรอนมาฝากให้กับเพื่อนมีดรายการขอให้ทุกท่านฟังรายการนี้แล้วนอนรับฝันดีตลอดคืนวัเสนาบทก่อนนั้นเพื่อนห้เสือ่าฝากผ้าแทนกายผ้าห่มหนาตอมหม่มขอฝากแทนกาย ราคาเบาเงินตาบ่อแพงเกินซื้อถึงโบสูงเซิงสั้นลู่ลายอดยิงพี่นี่ขอมอใั้ดอมเจ้าผู้เดียวควมหักกลมก่อมเกีียวทวีพื่มนานวันกระสันหาสายสมอนคำคืนขี่คอยภาพวนวนนางหลอนลอ ย่อในตาเลึงอยู่นั่งข้ามมือกายเกมแนมนำน้ำยิงง่ายหัวใจอ้ายแหงเต้นแหงว่าอยู่ผ่านผัดต้องต่ำตอยสูนคิงหัวใจคอยคอนไหวฮอนกายใจเนาวอยากมีนางเคียงข้างเทียมเงาเป็นคู่คือดังเกวียนและโลก บ่หามห่างห่างกันจิงฝากผ่าอุ่นเนื้อเนาแนบแทนกายหุ่มห่อตัวบังอ่อนนาทะแพงนงนองสวยประคองเขียนคุ้งกายใจให้อบอุน่นย้มไดขิดหอดอายให้ใจเจ้าเนมส่องฟ้า สายตาเฮาจะจอดฟันประสานเกี้ยวกมกันแทนา